น้องชวนกินข้าวกับแม่แล้วจ้าพี่น้องนี่ พี่น้องดูของกินก่อนมีหลายอย่างจ้ามีหลายอย่างวันนี้ คือแม่ชวนป้าเราจะกินข้าวได้ก่อนเนี่ย โอ้มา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 
แมงจอนกับมีเนอะแมงจอนกับมีเนอะ
โอ้แมงจอนก็มีแมงจอนก็มี มีหลายอย่างพี่น้องเป็นออกเป็นแอคพี่น้องเป็นออกเป็นแอคก็คือว่ามีกระจุกกระจิกกับพี่น้องให้เป็นออกเป็นแอคภาษาเมืองก็คือเป็นออกเป็นแอคจ้าพี่น้อง
แมงแร่มี เขาเน่าเมื่อเขาเน่านั่นนะ
นี่อันนี้มีด้วยพี่น้อง ด้วงไหมพี่น้องด้วงไหมคั่ว รู้จักก่อคือด้วงไหมคั่วนะจ๊ะพี่น้องหนึ่งละด้วงไหมคั่วพี่น้อง มีละมีละนี่มีเห็นไหมพี่น้อง แมงจอนแมงจอนมาแล้วพี่น้องหันก่อนจะมืดไปละแมงจอนเจ้าอันนี้ก็คือแมงจอนคั่วเหมือนกัน อันนี้ก็มีถั่วแม่นะพี่น้องเนี่ยเป็นออกเป็นแอกเนี่ยอันนี้คือถั่วเน่าทรงเครื่องพี่น้องเนี่ยห่อละ5 บาทพี่น้องได้เท่านี้ ห่อละ5 บาท คือถั่วเน่าทรงเครื่องพี่น้องเขาปรุงแล้วเนี่ยเขาปรุงรสเสร็จแล้ว เขาปรุงรสเสร็จแล้วนะคะเนี่ยเขาปรุงรสเสร็จแล้วนะคะเนี่ย เขาปรุงเสร็จแล้วนี่มีของน้องมาพี่น้อง แกงฮังเลนะพี่น้องแกงฮังเลเจ้าโอ้โหมีหลายอย่างเจ้าพี่น้อง หลายอย่างเจ้ามีหลายอย่าง อันนี้ของน้องบาวเจ้าจิ้นทอดเจ้าพี่น้องจิ้นหมูทอดเจ้าพี่น้องจิ้นหมูทอดเจ้าจิ้นหมูทอดเนอะ มาแล้วเจ้ามาแห่แม่มาเสี่ยงเตื้อ น้ำพริกอ่องพี่น้องถ้วยบัลเล่บัลเล่น อะ ถ้วยบัลเล่บัลเล่นคือถ้วยใหญ่อะพี่น้องถ้วยใหญ่มากมายเนี่ยพี่น้อง น้ำพริกอ่องเจ้าน้ำพริกอ่องเมืองเมืองนะเจ้าพี่น้องน้ำพริกอ่องนะเจ้า จนกินนะน้ำพริกอ่องเจ้า มีแถมอย่างพี่น้อง อันนี้ก็เมืองเหมือนกันพี่น้อง แกงฟักแก้วพี่น้อง แกงน้ำแก้วหน่อยพี่น้อง ใส่ปลาเค็มจ้าพี่น้อง ใส่ปลาเค็มจ้าพี่น้อง คือว่าแกงฟักแก้วใส่ปลาเค็มนะจ้าพี่น้องสุดยอดเลยล่ะ แกงฟักแก้วใส่ปลาเค็มนะจ้าพี่น้อง แกงฟักแก้วใส่ปลาเค็มนะเจ้า นี่ให้ดูให้ดู อันนี้ก็คือผักแอมพี่น้องผักแอมกับน้ำพริกอ่องพี่น้องพวกนี้อย่าขาดไปได้เพราะหน้าหนาวนี่กินผักขี้หูดตั้ง เกือบทั้งวันพี่น้อง กับไอ้โน้นไอ้นี้กับหลายสิ่งหลายอย่างกับน้ำพริกน้ำผักกับสปาสเปดพี่น้องนี่เอาละเจ้า วันนี้ย้ายมุมนะย้ายมุมจะมืดแต่พี่น้องย้ายมุม โอเคโอเคแต่อีกก่อนนะเจ้าก็ชวนกินข้าวกับแม่นะเจ้าชวนกินข้าวกับแม่นะเจ้า